ในคลิปนี้ผมมาสอนจัดเซตที่ทำให้เรารวยที่สุดในการลงด่านต่างๆบอกเลยว่าได้เหรียญได้เยอะมากๆเลยนะ ต้องใช้อะไรบ้าง ไปดู
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านบริการเกม Roblox map ต่างๆ ต้องนี่เลย Nemo Shop มี map มากมายให้เลือกซื้อ ไม่ว่าจะเป็น
Plants vs Brainrot Grow a Garden Steal Brainrot
99 คืน
ปิโอซูฟิต
แต่มีบริการ gift game pass map ต่างๆ มากมาย เรียกได้ว่าครบจบในที่เดียว รวดเร็ว สะดวก ปลอดภัยแน่นอน 100%และมีสินค้าแบบอื่นอีกเพียบ หากสนใจกดลิงก์ใต้ description ได้เลย
โอเคผมสำหรับเนื้อหาหลักของเราในวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการจัดเซตนะครับที่ทำให้เราเนี่ยรวยมากที่สุดนั่นเองนะครับแล้วก็วิธีหาของต่างๆว่าเฮ้ยของชิ้นนี้มันหาจากไหนอะไรอย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูของที่เราจะเอาไปใช้กันก่อนเลยแล้วกันนะครับเขียนมาที่อย่างแรกเลยนะครับก็คือ cosmetic นั่นเองซึ่ง cosmetic เนี่ยผมจะใช้ coffin backpack อันนี้นะครับเพราะว่าเราจะได้ เงินเพิ่มขึ้นถึง 15% เลยนะแล้วก็ Reaper Hat ครับเราจะได้เงินเพิ่มขึ้น 5% นั่นเองนะครับเพราะว่า2อย่างนี้เนี่ยรวมกันเนี่ยก็จะเป็น 20% เลยนะสำหรับเหรียญที่เราจะได้เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับบอกเลยว่าโอเคเลยนะครับสองอย่างนี้ซึ่งวิธีหา2อย่างนี้เนี่ยหาจากไหนนะครับสำหรับ Coffin Backpack นะครับอันนี้เนี่ยสามารถหาได้จากการลง raid บอสแจ็คกี้ครับนี่ครับผม Graveyard ในนี้เลยนะครับโอกาส drop เนี่ยน่าจะประมาณ 5% นะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะวิธีการหา Coffin Backpack และอย่างต่อไปก็คือ Reaper Hat ซึ่ง Reaper Hat เนี่ยเราจะได้จากการลง raid Reaper Trial อันนี้นั่นเองนะครับก็เป็น raid ของ Grim Reaper นะโอกาส drop เนี่ยก็ 5% เช่นกันนะครับโอเคและอย่างต่อไปก็คือสัตว์เลี้ยงโอเคครับสำหรับสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราใช้เป็น Raven นะครับเพราะ Raven เนี่ยจะเพิ่มโอกาส drop ถึง 30% เลยแล้วก็ Spooky Ghost นะครับพอ Spooky Ghost เนี่ยเขาจะให้ coin โบนัสเราถึง 10% ซึ่งผมไม่แน่ใจนะครับว่า Raven เนี่ยโอกาส drop 30% เนี่ยมันรวมเงินไปด้วยหรือเปล่านะครับแต่น่าจะรวมนะหรือไม่ก็อาจจะเป็นแบบ drop ของอย่างเดียวนะครับแต่คิดว่าน่าจะรวมเงินไปด้วยแหละนะครับซึ่งที่หา Raven เนี่ยก็หาได้จากการสุ่มนี่ครับสัตว์เลี้ยงปกติอันนี้เลยนะครับ Lucky Pet Pack นะครับนี่สุ่มรอบละ 20,000 เท่านั้นนะครับโอกาส 1% และ Spooky Ghost นะครับอันนี้เราจะสามารถแลกได้ใน Raid Shop ใช่ไหมอ้าวไม่ใช่Spooky Ghost เนี่ยสามารถหาได้จากการลง raid Graveyard นะครับหรือว่า raid ของเซอร์แจ็คกี้นั่นเองนะครับซึ่งก็จะมีโอกาส drop สามารถดูในนั้นได้เลยนะครับและอย่างสุดท้ายที่สำคัญมากๆนะครับก็คือ passive นะครับก็เราจะต้องใช้นี่ครับอันนี้นะครับคู่กับอันนี้นะซึ่ง2อย่างนี้เนี่ยมันจะเพิ่ม stat นะครับถ้าเกิดว่าใช้คู่กันเนี่ยมันจะเป็นแบบ เป็น passive อีกแบบนึงอ่ะเดี๋ยวผมเข้าไปดูในเกมให้แล้วกันนะครับนี่ซึ่งอันนี้เนี่ยจะได้ 20% นะครับเหรียญเพิ่มขึ้น 20% โอ้โหบอกเลยว่าโอเคเลยนะถือว่าเยอะเลยนะครับ 20% เนี่ยแล้วก็อันนี้ speed ทำให้เราวิ่งแบบวิ่งจบเกมได้ไวขึ้นแน่นอนครับ 20% เลยนะโอเคครับผมแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนสามารถใช้ได้นะครับก็คือ trade นั่นเองนะครับ trade ในส่วนของ Fortune นะครับซึ่ง trade นี้เนี่ยทำให้เรา ได้เงินเพิ่มขึ้น 10% จากการฆ่าซอมบี้นั่นเองนะครับย้ำว่าจากการฆ่าซอมบี้นะครับไม่ใช่ว่า ใส่ trait นี้แล้วเนี่ยเวลาจบเกมเราได้เงินเยอะขึ้นนะได้เยอะขึ้นจากการฆ่าซอมบี้เท่านั้นนั่นเองโอ้ยผมเดี๋ยวเรามาดูโปรไฟล์สรุปกันเลยแล้วกันนะครับนี่นะครับก็จะเป็นโปรไฟล์สรุปเลยนะครับว่าของที่เราต้องใช้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับมีประมาณนี้เลยบอกเลยว่าได้เงินเยอะขึ้นอย่างแน่นอนครับแล้วก็อันนี้ผมจะใช้เป็น Prodigy ไปเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า Fortune เนี่ยไม่อยากจะเปลือง trait นะครับเพราะว่ายังไงเรามี Prodigy อยู่แล้วไงนะครับแต่ว่าใครที่อยากแบบฟาร์มแบบสุดๆจริงๆก็ใช้ Fortune ไปเลยครับบอกเลยว่ารวยแน่นอนโอเคเดี๋ยวเรานับเงินก่อนนะครับผมตอนนี้เงินเราอยู่ที่ 89,000 นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นแคมเปญ Nightmare ตาหนึ่งเนี่ยเงินเราเนี่ยจะเพิ่มไปเท่าไหร่นะครับตอนแรกเนี่ย 89,000 นะจำไว้นะครับไปลุยเป็นแคมเปญแล้วก็ Nightmare ไปด้วยเลยนะครับเราเล่นด่านเป็น School นั่นเองนะครับไป
ฮะแน่กดติดตามกันแล้วหรือยังเอ่ยถ้าเกิดว่ายังเนี่ยก็ฝากกดกันด้วยนะเป้าหมายตอนนี้ก็ 30,000 subscribe แล้วก็ฝากเอื้อมมือไปกดไลค์กันคนละทีด้วยแล้วถ้าทำแล้วก็ไปดูคลิปกันต่อเลย
โอเคผมแล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าวิธีนี้เนี่ยผมไม่ได้นับคูณ2เวลาแบบมี admin abuse นะครับแบบพวก drop chance คูณ2แล้วก็คูณ2 coin อะไรเงี้ยไม่ได้นับนะครับอันนี้คือเราแบบเก็บ pure ๆเลยสำหรับใครที่แบบฟาร์มไปเรื่อยๆครับ อาจจะเคลียร์ให้หมดก่อนก็ได้ครับ เรียบร้อยครับนี่จบไวนะซึ่งวิธีนี้เนี่ยถ้าเราไป combo กับการจบแบบไวมากๆเนี่ยเราก็ทำให้สามารถฟาร์มเงินได้แบบมหาศาลอย่างแน่นอนครับ นี่ครับดูดิแป๊บเดียวนะครับด่านหนึ่งชั้นหนึ่งเนี่ยไปไวมากครับดูการวิ่งครับไวมากเห็นไหม ซึ่งในการจบเกมเนี่ยผมก็จะไม่สอนเยอะแล้วกันนะเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยมันจบได้ง่ายขึ้นมากๆเลยครับแล้วเราจะเน้นเป็นเซตที่แบบทำให้เรารวยมากๆเท่านั้นพอแล้วกัน เดี๋ยวจบไปอีกชั้นหนึ่ง ไปครับ รัวๆไปเลย เรียบร้อยครับไปอีกชั้นหนึ่งแล้ว ไวมากครับบอกเลยว่ารัวๆเดี๋ยวผมมาต่อ เรียบร้อยครับผมแค่นี้เราขึ้นมาชั้นบนสุดแล้วบอกเลยว่าทำเวลาได้ไวมากครับ บอกเลยว่า skill X ของเคียวเนี่ยมันโกงมากๆเลยนะแบบมันตีกว้างมากๆครับดูดิดูนะ ตึ๊บเรียบร้อยหายหมดเลยครับ เอ๊ะมันลืมตัวอะไรไปนี่ไงติดอยู่นี่ เรียบร้อยครับไป ผมบอกเลยว่าน่าจะได้ตังค์เยอะมากๆแน่นอนครับ แล้วที่เหลือเนี่ยเราก็รอเคลียร์ด่านตรงนี้เลยนะครับเรามารอดูกันว่าเราได้เงินเยอะแค่ไหน อ๋อแล้วผมลืมบอกไปนะครับ passive นี่ซ้ายบนเห็นไหม speed กับ fortune บวกกันเนี่ยเป็น Treasure Hunter นะครับซึ่งน่าจะได้แบบ stat เพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับ น่าเพิ่มขึ้นจากเดิมอีกนิดนึง โห skill X นี่โกงจริงนะสำหรับเคียวเนี่ยโหดมากครับ skill ทั้งกว้าง <laughs> ทั้งวงใหญ่แบบใหญ่มากอะ คือผมว่าเคียววันนี้เนี่ยน่าจะเหมาะกับการแบบเคลียร์ด่านอะไรพวกนี้มากมากๆเลยครับ อาจจะไม่ได้เหมาะกับการตีบอสขนาดนั้น เรียบร้อยดูดิตีบอสแป๊บเดียวตายเลยเห็นไหม skill X เนี่ยโกงเกินนะครับโอเคเราเคลียร์หมดแล้วเดี๋ยวรอเวลาหมดครับ อีก1 นาที โอเคผมจบแล้วมาเดี๋ยวรอเครื่องบินมานะครับแล้วเรามาดูกันว่าเราได้เท่าไหร่นะครับ มาแล้วเครื่องบินไหนดูซิ ไปครับ ไปแล้ว มาครับเงินที่ได้ 55,000 นะครับและจบใน6 นาทีครึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปคำนวณกันดีกว่านะครับมาดูใน นี่คือ cash earn เนี่ยน่าจะนับเป็นการจบเกมนะครับแต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันรวมการฆ่าซอมบี้ไปแล้วด้วยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรากลับไปคำนวณที่ล็อบบี้กันไป โอเคตอนนี้ตังค์เนี่ยเราอยู่ที่ 145,000 นะโอเคซึ่งเดี๋ยวนะขอลองคำนวณดูครับ เราใช้เวลาเล่นเนี่ยประมาณ6 นาทีครึ่งใช่ไหมแล้วก็ 145,000 145,000 ลบด้วย 89,000 นะครับโอเคก็ประมาณ 56,000โอเคแปลว่าตะกี้เนี่ยขึ้นถูกเลยครับเวลาจบเกมเนี่ยเราได้ประมาณ 55,000 นะอันนี้ไม่รวม fortune นะครับแล้วก็ไม่มีคูณ2นะซึ่งตาหนึ่งเนี่ยเราเล่นไปประมาณ6 นาทีครึ่งซึ่งผมตีประมาณ6 นาทีแล้วกัน1 ชั่วโมงเนี่ยเราจะเล่นได้ประมาณ10 ตานะซึ่ง10 ตาเนี่ยเท่ากับว่าเราได้56,000 คูณด้วย10นั่นเองก็จะเป็น 560,000 ต่อชั่วโมงนะครับ เราสามารถฟาร์มเงินได้ 560,000 ต่อชั่วโมงนะครับอันนี้คือไม่รวมคูณ2นั่นเองนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรารวมคูณ2แล้วเนี่ยก็ 56,000 คูณ2ไปเลยครับเราก็ได้ชั่วโมงละ 1,120,000 นั่นเองนะครับบอกเลยว่าเยอะมากๆนะถ้าเกิดว่ามีคูณ2นะและซึ่ง drop chance มันจะมีคูณ2 coin แล้วก็มี drop chance ใช่ไหมซึ่งไม่แน่ใจเนี่ยว่า drop chance เนี่ยมันจะ คูณไปอีกด้วยหรือเปล่านะครับเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวให้ดูที่ shop นะครับเพราะว่านี่นะครับคูณ2 coin นี่ก็จะเป็นรูปเงินคูณ2อย่างนี้นะครับแล้วก็ drop chance คูณ2เนี่ยมันก็มีรูปเงินอยู่ตรงนี้อีกนะครับซึ่งไม่แน่ใจว่ามันจะกลายเป็นแบบคูณ2คูณ2ไปอีกหรือเปล่าแบบบวกกันกลายเป็นคูณ3คูณ4อาจจะเป็นคูณ4อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งแต่หลักๆที่แน่ๆเลยเนี่ยถ้าเราใช้ของประมาณนี้เนี่ยจะสามารถฟาร์มได้ชั่วโมงละล้านกว่าเลยนะถ้าเกิดว่ามีคูณ2นะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีเนี่ยก็ได้ชั่วโมงละ 560,000 นั่นเองซึ่งบอกเลยว่ารวยมากครับ โอเค ก็สำหรับนี้ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างครับ แล้วก็ทุกคนใช้วิธีการฟาร์มเงินแบบไหนกันอยู่ก็สามารถมาแชร์ trick กันได้นะครับ คอมเมนต์ได้เลย โอเคผมก็สุดท้ายนี้ใครชอบกดไลค์กด subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับสงสัยแล้วสามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะ แล้วก็ตอนนี้เรามี Discord Community สามารถมาหาเพื่อนเล่นหาเพื่อนคุยกันได้เลย แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมเสื้อผ้า FOZEN นั่นเองนะครับ5 Robux ทุกตัวเลยนะ สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับ ก็ไปจัดกันได้ลิงก์อยู่ใต้ description เช่นกัน และสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับผม TikTok ช่องใหม่เนี่ยผมฝากไปติดตามกันด้วยนะครับ FOZEN TK 2 นั่นเองนะครับ เป็น TikTok ช่องใหม่ที่ ทำรอระหว่างกู้คืนช่องเก่านะครับ ซึ่งไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าช่องเก่าเนี่ยจะสามารถกู้ได้ไหมนะครับ ก็ฝากติดตามช่องใหม่ให้กันด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ไม่น่ามีแล้วผม ไว้เจอกัน บ๊ายบาย
มาท่อนเด็ด <coughs>
เฟียแล้วเราก็ทบที่ริมหาดมือก็จิบลิ้นและตอนกระทบที่ริมปากทำให้ฉันนั้นคิดว่าความรู้สึกนี่จริงเปล่าใช่ไหมจริงสัตว์เดี๋ยวสักพักก็พิงหลับ และตอนนี้พวกเองทำงานไม่ค่อยว่างนิดนะ